ผมไม่ใช่หมอ หัวข้อ ร่างกายใช้ไขมันอย่างไรตอนที่ออกกำลังกาย หลายคนออกกำลังกายเพื่อลดไขมัน แต่เคยสงสัยไหมว่า ร่างกายเราใช้ไขมันอย่างไรขณะออกกำลังกาย ถ้าเข้าใจระบบนี้ดี จะช่วยให้คุณวางแผนออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และป้องกันไม่ให้ไขมันสะสม จนกลายเป็นภัยเงียบ ที่เสี่ยงต่อโรคหัวใจ เบาหวาน และโรคเรื้อรังอื่น ๆ ระบบพลังงานของร่างกายใช้น้ำตาลหรือไขมัน ร่างกายมีแหล่งพลังงานหลักสองชนิดในการเผาผลาญคือ กลูโคส หรือน้ำตาล ใช้ตอนออกแรงหนักรวดเร็ว เช่น เวทเทรนนิ่ง วิ่งเร็ว ไขมัน ใช้ตอนออกแรงปานกลางถึงต่ำ เช่น เดิน ปั่นจักรยานเบาๆ โยคะ เมื่อออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนานกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่โหมดการใช้ไขมันมากขึ้น และลดการใช้กลูโคสลง ร่างกายเริ่มใช้ไขมันเมื่อไหร่ นาทีที่ ศูนย์ถึงสิบ ใช้พลังงานจากน้ำตาลและไกลโคเจน นาทีที่ สิบถึงยี่สิบ เริ่มใช้ไขมันบางส่วนร่วมกับน้ำตาล นาทีที่ ยี่สิบถึงหกสิบ ร่างกายเริ่มใช้ไขมันเป็นหลัก เผาผลาญไขมันสะสม หลัง หกสิบ นาที การใช้ไขมันจะเด่นขึ้น แต่ต้องระวังอย่าให้เกินขีดจำกัด คือร่างกายเริ่มย่อยกล้ามเนื้อเป็นพลังงาน เงื่อนไขที่ทำให้ร่างกายใช้ไขมันได้ดี ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอระดับปานกลาง การเดินเร็ว จ็อกกิ้ง หรือปั่นจักรยานเบาๆ ทำต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ นาที ความถี่ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ท้องไม่อิ่มและไม่หิวเกินไป พักผ่อนเพียงพอ ร่างกายไม่เครียด ถ้าไม่ออกกำลังกายเลย ไขมันไม่ถูกเผาผลาญ เกิดการสะสมตามหน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา ระดับไขมันเลวสูงขึ้น เสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ ไตรกลีเซอไรด์พุ่ง เสี่ยงตับไขมันและเบาหวาน กล้ามเนื้อลดลง ระบบเผาผลาญช้าลง ยิ่งอ้วนง่าย เสี่ยงโรคอ้วนเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง และโรคหัวใจขาดเลือด อย่ารอให้ไขมันสะสมเป็นภัยเงียบจนสายเกินไป วิธีออกกำลังกายให้ร่างกายใช้ไขมันได้ดีที่สุด ออกกำลังกายตอนเช้าก่อนกินข้าว ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันที่สะสมข้ามคืน คาร์ดิโอแบบต่อเนื่อง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เช่น เดินเร็ว วิ่งเบาๆ เวทเทรนนิ่งร่วมด้วย ช่วยสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มระบบเผาผลาญ อย่าเครียด เครียดมากทำให้คอร์ติซอลสูง ร่างกายจะเก็บไขมันแทนเผาผลาญ นอนหลับให้พอ ช่วยให้ฮอร์โมนเผาผลาญไขมันทำงานได้ดีขึ้น แล้วคนที่ผอมแต่ออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอล่ะ ระวัง ไขมันอาจสะสมในช่องท้องและหลอดเลือด แม้ดูผอมภายนอก เรียกว่า ผอมแต่ไขมันเยอะ หรือ TOFI Thin Outside Fat Inside คนกลุ่มนี้มักเสี่ยงโรคหัวใจ ตับไขมัน เบาหวาน โดยไม่รู้ตัว สรุป การออกกำลังกายไม่ใช่แค่เผาผลาญพลังงานชั่วคราว แต่เป็นการเปิดโหมดให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้ ลดความเสี่ยงไขมันสะสม และโรคร้ายแรงอื่น ๆ ออกกำลังกายให้เหมาะสม ดึงไขมันมาใช้ก่อนจะสายเกินไป แคปชั่น เผาผลาญไขมัน เท่ากับไม่ใช่แค่เหงื่อออก มาดูว่าร่างกายใช้ไขมันยังไงตอนออกกำลังกาย รู้ไว้ก่อนโรคไม่ถามหา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียว ก็อาจช่วยให้ใครบางคนรอดพ้นจากโรคร้ายได้ และถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่ายเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่อง ผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า บอกเพื่อนด้วยนะ